เที่ยวฟุกุโอกะ สาม วัน สอง คืน ฉบับคน local วันนี้จะพาไปสัมผัสฟุกุโอกะในแบบไม่ซ้ำใคร ทริป สาม วัน สอง คืน ไม่ใช่การเช็คอิน แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นพบเสน่ห์ของฟุกุโอกะ ออกจาก comfort zone และไปเที่ยวในแบบที่ไม่เหมือนใคร เริ่มต้นที่สวนนิชิ สวนสาธารณะบนเนินเขาชมวิวเมืองฟุกุโอกะแบบพาโนรามา ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สวนสาธารณะ แต่เป็นพื้นที่หลีกหนีความวุ่นวายมาพักผ่อนสบายๆ นี่ถ้ามาช่วงฤดูใบไม้ผลิจะเห็นซากุระบานสะพรั่งทั้งสวนเลย ช่วงบ่ายไป teamLab ชมศิลปะดิจิตอลสุดอลังการ ถึงคนจะเยอะแต่ประสบการณ์ที่นี่คุ้มค่าแน่นอน ใช้เวลาที่นี่สักสองชั่วโมง เดินเล่นดูงานศิลปะดิจิทัล ที่เขาจัดแสดงรับรองว่าไม่ผิดหวังโดยเฉพาะเด็กๆชอบมาก ข้างตึก teamLab มีสนามเบสบอล ถ้ามีเวลาอยากให้ลองไปดูเบสบอลฟุกุโอกะเพเพโดม เป็นกิจกรรมที่คนท้องถิ่นทำกัน ได้สัมผัสวัฒนธรรมญี่ปุ่น แบบที่ไม่ค่อยมีใน guidebook มื้อเย็นลองหามัตสึนาเบะทานดู เป็นอาหารท้องถิ่นของฟุกุโอกะ เป็นหม้อไฟใส่เครื่องในวัว รสชาติเข้มข้นเหมาะสำหรับคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆ ตกค่ำไปเดินเล่นที่นากาสึย่านริมน้ำที่มีชื่อเสียง ที่นี่มียาไตหรือแผงลอยขายอาหารเรียงรายตลอดริมน้ำจะมาหาอาหารสตรีทฟู้ดสไตล์ญี่ปุ่นลอง หรือจะเดินถ่ายรูปบรรยากาศก็ mood ดีมาก ตกกลางคืนมาพักกันที่ควินเทสซาโฮเทลเทนจินมินามิ ที่พักที่นี่สะดวกสะอาดสบาย เดินทางง่าย อยู่ใกล้สถานียากุอิน เริ่มต้นวันที่ สอง ด้วยการเดินทางไปโมจิโกะเมืองท่าเรือเก่าแก่ ที่มีสถาปัตยกรรมสไตล์ตะวันตก ที่นี่เหมือนเป็นการย้อนเวลากลับไปในอดีต และสัมผัสความโรแมนติกของเมืองริมทะเล ไฮไลท์ของโมจิโกะคือสะพานคันมง สะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะคิวชูกับเกาะฮอนชู ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่ไม่ควรพลาด จากนั้นนั่งเรือข้ามฟากไปยังคาราโตะ Fish Market เป็นการเดินทางสั้นๆ แต่คุณจะได้เห็นวิวท้องทะเลและสะพานคันมงด้วย มาถึงคาราโตะ Fish Market ตลาดปลาที่มีชื่อเสียงที่นี่มีอาหารทะเลสดๆให้เลือกมากมาย แนะนำให้ขึ้นไปทานอาหารกลางวันบนดาดฟ้าของตลาด จะได้ทานอาหารอร่อยๆ พร้อมกับชมวิวทะเลแบบพาโนรามา เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างรสชาติและบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆ ปิดท้ายวันด้วยร้านอาหารอินเดียเซกะเสิร์ฟอาหารรสชาติตำรับอินเดียแท้ๆ ที่นี่คุณจะได้ลิ้มลองแกงกะหรี่และข้าวบริยานี่ที่ถึงเครื่องมากๆ วันที่ สาม เดินทางออกจากตัวเมืองไปยาเมะเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องชาเขียวมัทฉะที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับความงดงามของไร่ชา และเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชาเขียว เดินทางด้วยรถไฟและต่อรถบัส แวะพักจิบชาเขียวและทานขนมหวานที่ชิโอยะคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในบ้านสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมบรรยากาศเก่าแก่เป็นร้อยปี เมนูขนมหวานน้ำแข็งใสมัทฉะถั่วแดง ใช้เครื่องทำน้ำแข็งใสแบบโบราณ ตกเย็นก็ไปช้อปปิ้งก่อนกลับที่คอนอลซิตี้ฮากาตะห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่มีการแสดงน้ำพุที่สวยงามมาก มื้อค่ำทานคิวามิยะเทนจิน เป็นร้านเนื้อย่างที่ชื่อดังที่นี่เราจะได้ย่างเนื้อเองบนเตาถ่านเล็กๆ และเนื้อวากิวของที่นี่ก็อร่อยมาก แถมราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ถ้าใครชอบสไตล์การท่องเที่ยวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า